เอาเป็นว่ากูไป
<laughs> รีบ รีบกรุ๊ปออก
ดูรถกูดีกว่าไอ้เหี้ยรถข้อข้างล่างอ่ะ
มามาดูข้อนี้ขอไอ้ดราก้อนก่อนเลยมึงสี่วิธีมึงคิดยังไงวะมึงได้ออกมาสี่คำถาม
ซุยไงพี่ก็ซุยไง
ซุยอ่ะเดี๋ยวเพิ่งอ่านคำถาม
เนี่ย ถามซ้ายถามขวาถามซ้ายถามขวาเนี่ยสี่แล้วเนี่ย
คำถามในนี้เนี่ยมันบอกว่าอะไรเขาวงกตมันทำไมมันบอกว่ามีอยู่ทางแยกเดียวเท่านั้นใช่ปะหมายถึงว่าอ่านจินตนาการพี่วาดรูปก่อน มึงเจอทางแยกใช่ไหมมันจะมียักษ์อยู่สองตัวถูกปะ มียักษ์สองตัวนี้เฝ้าประตูอยู่ซึ่งมันจะมีทางใดทางหนึ่งที่เป็นทางออกนั่นแหละ เราเล่นเกมแบบกับมันเขาบอกว่าโดยที่เวลาคำถามอ่ะมันจะบอกว่าแยกซ้ายและแยกขวาอย่างละหนึ่งคนอันนี้พี่วาดรูปแล้วมีป้ายเขียนว่าทั้งสองอ่ะ มันจะมีว่า ทั้งสองคนเนี้ยไอตัวเฝ้ามันรู้อยู่แล้ว รู้ว่าอะไรทางแยกใดนำไปสู่ทางออกและสามารถถามคำถามยักษ์ได้แค่ ตนละได้สองคำถามตนละนะตนละได้สองคำถามเท่านั้นหมายถึงว่าโควต้าของมันมีแค่สองข้อ แต่ละคนนะมีแค่สองข้อเท่านั้นแต่ต้องถามยังไง ถามซ้ายปุ๊บอย่าถามซ้ำอีกต้องสลับต้องสลับไปมาเลยนะต้องสลับไปมาห้ามถามซ้ำคนนะโอเคแล้วมันบอกว่ามียักษ์ตัวหนึ่งพูดจริงเสมอ ขณะที่อย่าเพิ่งพูดจริงเสมอใช่ไหมถามว่าพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงตัวไหนมึงสมมุติเลย อ่าถ้าตรงนี้เป็นจริงเสมอตัวนี้จริงเสมอนะอ่าตัวแรกจริงเสมอนะสมมุติไปก่อน แล้วไงต่อขนาดที่อีกตนหนึ่งทำไมถูกถามเป็นตนแรกถ้าถามคำแรกจะเป็นอะไรพูดจริงปะ คำแรกพูดจริงหลังจากนั้นเป็นอะไรเท็จตลอดเลยปะเป็นเท็จเสมอโอเคนะ คำถามแรกนะคำถามแรกมึงอ่านดีๆนะถูกถามเป็นตนแรกนะ ถูกถามเป็นตนแรก หมายถึงครั้งแรกเลยครั้งแรกที่มึงถามเลย
นั่นก็จริงทั้งคู่ใช่ไหมพี่
คำถามคือมึงถามครั้งแรกเลยนะดังนั้นถ้าถามว่าเข้าไปเล่นเกมพวกเองจะได้ออกมาว่าอย่างน้อยที่สุด ถึงจะออกยังไงก็ได้ให้เร็วที่สุดทำไงเล่นเกมแบบมันเว้ยเจเล่นยังไงสมมติพี่วางยักษ์อย่างนี้ใช่ไหม มิงเจอถึงทางแยกเจทำไงมึงจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอ่าเริ่มกำหนดมา ถ้ารอบแรกพี่กำหนดไปทางซ้ายใช่ไหม พี่ไปทางซ้ายถามว่าเฮ้ยอันนี้ใช่ประตูทางออกไหม มันบอกพูดจริงเสมอใช่ไหม ถ้าพูดจริงเสมอแปลว่าอะไรใช่แปลว่าอะไรออกได้เลยปะ คำถามแรกจบเลยนะ ออกได้เลยนะเพราะว่ามันบอกว่าอะไรรอบแรกมันมียักษ์ตัวหนึ่งที่มันพูดจริงเสมอกับถ้ารอบแรกเจไปทางไหน ไปทางขวาปะ ทางขวา option มันบอกว่าไงนะถ้าเจอยักษ์ตัวแรกทำไมนะ รอบแรกจะพูดจริงเสมองั้นมึงเจอรอบแรกไหมล่ะเจอรอบแรกแล้วมันพูดจริงไหมเอ้ยอันนี้คือทางออกไหมใช่ ก็ต้องออกเลยปะ แปลว่าคำถามเดียวจบได้ทันทีที่จะออกได้เลย เพราะฉะนั้นพี่ตอบหนึ่งคำถามครับ แต่ถามว่า
โอเคเข้าใจแล้ว
แต่แต่แต่ถ้าสมมติพี่ถามบอกว่าเฮ้ยปรากฏว่า exit อ่ะมันอยู่ทางแป๊บนึงนะ สมมติ exit อยู่ทางนี้ใช่ไหม exit อยู่ทางนี้ใช่ไหมเขาถามว่าแค่รู้แค่กี่กี่คำถามเขาถามว่ากี่คำถามถึงจะออกได้เลยถ้าสมมุติพี่ไปฝั่งซ้ายแล้วถามว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยแม่งพูดจริงเสมอบอกว่าเฮ้ยไอเนี้ยคือทางออกไหมแม่งบอกไม่ใช่แสดงว่าเรารู้เลยว่าไปทางไหน ทางขวาแน่นอนโดยที่มึงไม่ต้องถามด้วย และถามว่าพี่
อย่างนี้นี่เอง
และและและถามต่อว่าพี่แล้วมึงรู้ได้ไงว่าแม่งเป็นทางขวาแน่นอน ก็มันบอกอยู่ไงว่ารอบแรก โควต้ารอบแรกมันเป็นไง มันเป็นจริงเสมอใช่ไหมล่ะอ่ะหรือถ้าสมมุติเราเลี้ยวไปทางขวาล่ะ ยักษ์ตัวแรกแม่งก็พูดจริงไหมไอตัวเนี้ยตัวนี้ก็พูดจริงเหมือนกัน บอกว่าทางนี้ใช่ทางออกไหมไม่ใช่แม่งกลับไปทางซ้ายก็ได้ แสดงว่ารอบแรกยังไงก็เปิดโอกาส
ก็ ก็ก็คือเอาง่ายๆก็คือรอบเดียวรู้เรื่อง
ก็ตอบรอบเดียวแล้ว ใช่รอบเดียวรู้เรื่องเพราะฉันตอบข้อหนึ่งครับ
ถามทีเดียวพอเพราะว่า